ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ในวันนี้ ก็คงจะ นำธรรมะ บรรยายในหัวข้อของทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ คือข้อปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์ ซึ่งญาติโยม ก็ได้ฟังอริยสัจทั้ง3ข้อจบไปแล้วนะตั้งแต่ทุกขอริยสัจโยมความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง สมุทัยอริยสัจนะก็เรียกว่าเหตุให้เกิดทุกข์แล้วก็นิโรธ อริยสัจเนี่ย เรียกว่าความดับทุกข์โยม ก็จบไปบริบูรณ์แล้วนะ วันนี้ก็มาขึ้นมรรคอริยสัจโยมนะข้อปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการ ปฏิบัติ เป็นข้อปฏิบัติ ที่จะให้เข้าถึงความดับทุกข์ อาตมาก็ได้เลือกเอาพระสูตรสูตรนี้มาอ่านให้โยมฟังก่อนนะว่าก่อนที่เราจะ รู้จักข้อปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์เนี่ย ข้อความตรงนี้ก็เป็นการสนับสนุน ในเรื่องของการเจริญอบรมอริยมรรคมีองค์8ให้เกิดขึ้นนะ โดยอาตมาเลือกเอาจากพระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกายปัญจกะ นิบาต เล่ม ที่35นะโยมเล่ม35โยมหน้า40วิมุตติสูตรโยม ว่าด้วยเหตุแห่งวิมุตติ5ประการก็คือว่าการที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ ได้รับเหตุมาจากอะไรบ้าง นะ5อย่างนะ นี้ถือว่าเป็นเหตุไกลนะโยมเป็นเหตุไกลก่อนที่จะ เหตุไกลก่อนที่จะมาสู่อริยมรรคโยมลองฟังดูนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหตุแห่งวิมุตติ5ประการนี้ซึ่งเป็นเหตุให้จิตของภิกษุผู้ไม่ประมาท มีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยว ที่ยังไม่หลุดพ้น ย่อมหลุดพ้น อาสวะที่ยังไม่สิ้นย่อมถึงความสิ้นไป หรือเธอย่อมบรรลุ ธรรมอันเกษมจากโยคะชั้นเยี่ยมที่ยังไม่ได้บรรลุ ก็คือเหตุให้บรรลุมรรคผลนิพพานนั่นเอง เหตุแห่งวิมุตติ5ประการเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพระศาสดาหรือเพื่อนพรหมจารีผู้อยู่ในฐานะครู บางรูปแสดงธรรมแก่ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เธอย่อมเข้าใจอรรถเข้าใจธรรม ในธรรมนั้นตามที่พระศาสดาหรือเพื่อนสหพรหมจารี ผู้อยู่ในฐานะครูแสดงแก่เธอ เมื่อเธอเข้าใจอรรถเข้าใจธรรมย่อมเกิดปราโมทย์เมื่อเกิดปราโมทย์แล้วย่อมเกิดปีติเมื่อใจเกิดปีติกายย่อมสงบ ผู้มีกายสงบแล้วย่อมได้เสวยสุขเมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่นดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้ เป็นเหตุแห่งวิมุตติข้อที่หนึ่งซึ่งเป็นเหตุให้ภิกษุ ผู้ มี ซึ่งเป็นเหตุให้จิตของภิกษุผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวที่ยังไม่หลุดพ้นย่อมหลุดพ้น อาสวะยังไม่สิ้นไปย่อมถึงความสิ้นไป หรือเธอย่อมได้บรรลุธรรมอันเกษมจากโยคะชั้นเยี่ยม ที่ยังไม่ได้บรรลุ อันนี้ก็คือว่าเหตุให้บรรลุมรรคผลนิพพานเนี่ย เหตุแรกก็คือได้ฟังธรรมะจากผู้อื่นโยมที่เรียกว่าปรโตโฆสะ การฟังธรรมะจากผู้อื่น เช่นอาจจะฟังจากพระพุทธเจ้าก็ดีหรือฟังจากเพื่อนสหพรหมจารีที่เป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้แสดงธรรมะให้ฟังเนี่ย เมื่อฟังธรรมะแล้วก็ตรีตรองตามธรรมะนั้นก็บรรลุธรรมะเลย อันนี้เป็นเหตุให้บรรลุธรรมะข้อที่หนึ่งนะคือฟังธรรมะจากผู้อื่นนะเหมือนกับที่อริยสาวกทั้งหลายในสมัยพุทธกาลเนี่ย พอได้ฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าเนี่ยพอจบก็บรรลุ เป็นพระอริยะ ขั้นนั้นขั้นนี้เลย อันนี้เรียกว่า เหตุแห่งวิมุตติ คือเหตุให้บรรลุมรรคผลนิพพานข้อที่หนึ่งนะ คือฟังธรรมะก็สามารถบรรลุได้ต่อมาข้อที่สองโยม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอีกประการหนึ่งพระศาสดาหรือเพื่อนพรหมจารีผู้ อยู่ในฐานะครูบางรูป ไม่ได้แสดงธรรมแก่ภิกษุ ก็แต่ว่าภิกษุ ย่อมแสดงธรรมเท่าที่ได้สดับ ได้ศึกษาเล่าเรียนมาแก่ชนเหล่าอื่นโดยพิสดารเธอย่อมเข้าใจอรรถ เข้าใจธรรมในธรรมนั้น ที่ภิกษุแสดงธรรมเท่าที่ได้สดับได้เล่าเรียนศึกษา มาแก่ชนเหล่าอื่นโดยพิสดาร เมื่อเข้าใจอรรถเข้าใจธรรมย่อมเกิดปราโมทย์ ย่อมเกิดสุข เมื่อเกิดสุข จิตย่อมตั้งมั่นดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เป็น เหตุแห่งวิมุตติข้อที่สอง อันนี้ท่านไปยันใหญ่ไปเยอะมากโยมท่านจุดๆข้อความก็คล้ายๆกับ เหตุแห่งวิมุตติในข้อแรกนะแต่ว่าข้อสองนี้ หมายเอาภิกษุ ไม่ได้ ฟังธรรมะจากคนอื่นนะแต่ว่าเป็นผู้แสดงธรรมะเสียเองขณะที่แสดงธรรมะไปเนี่ย การตรีตรองลำดับเรื่องการวิเคราะห์การใส่ใจการพิจารณาก็ย่อมเกิดขึ้นในขณะที่แสดง พอแสดงไปแสดงไปตัวเองก็บรรลุธรรมะเสียเองโยมนะผู้แสดงธรรมะ ก็สามารถที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้อันนี้เป็นเหตุให้บรรลุ มรรคผลนิพพานข้อที่สองนะ ต่อมาโยม เหตุให้บรรลุ ธรรมะ ข้อที่3นะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอีกประการหนึ่ง พระศาสดาหรือเพื่อนพรหมจรรย์ ผู้อยู่ในฐานะครูบางรูป ก็ไม่ได้แสดงธรรมแก่ภิกษุ แม้ภิกษุก็ไม่ได้แสดงธรรมเท่าที่ได้สดับ ก็แต่ว่าภิกษุย่อมทำการสาธยายธรรม เท่าที่ได้สดับ ได้ศึกษาเล่าเรียนมาโดยพิสดาร เธอย่อมเข้าใจอรรถเข้าใจธรรมในธรรมนั้นตามที่ภิกษุ สาธยายธรรมเท่าที่ได้สดับ ได้ศึกษาเล่าเรียนมาโดยพิสดารเมื่อเธอเข้าใจอรรถเข้าใจธรรมย่อมเกิดปราโมทย์จุดๆๆโยมเมื่อมีสุข จิตย่อมตั้งมั่น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เป็นเหตุแห่งวิมุตติข้อที่3ข้อ3นี้ก็ไม่ได้ฟังธรรมะ ไม่ได้แสดงธรรมะแต่สาธยายโยมสาธยายก็คือว่า ท่องบนสาธยายนั่นเองโยมนะเรียนมาอย่างไรก็มาสาธยายโยม หลายรูปนะโยมนะ ท่านมาสาธยาย อริยสัจสี่สาธยายอาการ32โยมสาธยายไปสาธยายมานี่บรรลุเป็นพระอริยบุคคลเลยในสมัยก่อนก็มีตัวอย่างมากมาย ต่อมาข้อที่4นะอาตมาขอ เล่าย่อให้โยมฟังนะว่า ไม่ได้ฟัง ไม่ได้แสดงแล้วก็ ไม่ได้ สาธยายแต่ ท่านบอกว่า ก็แต่ว่า ภิกษุย่อมตรึกตรองใคร่ครวญธรรมเท่าที่ได้สดับ ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมา ด้วยใจเธอย่อมเข้าใจอรรถ เข้าใจธรรมในธรรมนั้น ตามที่ ภิกษุตรึกตรองใคร่ครวญธรรมตามที่ได้สดับ ได้ศึกษาเล่าเรียนมาด้วยใจ เธอย่อมเข้าใจอรรถเข้าใจธรรมย่อมเกิดปราโมทย์จุดๆเมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่นดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นเหตุแห่งวิมุตติ ข้อที่4ตรงนี้ก็คือว่าการตริตรองการใคร่ครวญ การใคร่ครวญการพิจารณานะโยมนะใคร่ครวญพิจารณาเช่นเดินจงกรมพิจารณา นั่งสมาธิพิจารณาเนี่ยก็เป็นเหตุให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้ ต่อมาข้อที่5สุดท้ายโยม ไม่ได้ฟังไม่ได้แสดงไม่ได้สาธยาย ไม่ได้ตรึกนะ แต่ ท่านบอกว่าอะไรนี่ ก็แต่ว่าสมาธินิมิตอย่างใดอย่างหนึ่งโอ้อันนี้คือว่า สมาธินิมิตนี่หมายถึงว่าการทำกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ก็สมาธินิมิตอย่างใดอย่างหนึ่งเธอเล่าเรียนมาด้วยดีทำไว้ในใจด้วยดี ทรงไว้ด้วยดีแทงตลอดด้วยดีด้วยปัญญา เธอย่อมเข้าใจอรรถเข้าใจธรรมในธรรมนั้นตามที่เธอเล่าเรียนสมาธินิมิต อย่างใดอย่างหนึ่งมาด้วยดีนั่นคือการเจริญสมถกรรมฐานในบรรดาอารมณ์กรรมฐาน38นะ แต่เรามักจะได้ยินว่าอารมณ์กรรมฐานเนี่ยมี40อารมณ์อาศัยกรรมฐานนั้นนั่นแหละโยมเป็นอุบายเพื่อให้จิตเป็นสมาธิ ตั้งมั่นแล้วก็เจริญวิปัสสนาบรรลุมรรคผลนิพพานได้นะ อันนี้อาตมาขออ่านให้จบตรงนี้ว่า เมื่อเธอเข้าใจ อรรถเข้าใจธรรมย่อมเกิดปราโมทย์เมื่อเกิดปราโมทย์ย่อมเกิดปีติเมื่อมีใจเกิดปีติกายย่อมสงบผู้มีกายสงบแล้วย่อมได้เสวยสุข เมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่นดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เป็นเหตุแห่งวิมุตติข้อที่5ซึ่งเป็นเหตุให้จิตของภิกษุผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวอยู่ ที่ยังไม่บรรลุ ที่ยังไม่หลุดพ้นย่อมหลุดพ้น อาสวะที่ยังไม่สิ้นย่อมถึงความสิ้นไป หรือเธอย่อมได้บรรลุธรรมอันเกษมจากโยคะชั้นเยี่ยม ที่ยังไม่ได้บรรลุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหตุแห่งวิมุตติ5ประการนี้แลซึ่งเป็นเหตุให้จิตของภิกษุผู้ไม่ประมาท มีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวอยู่ที่ยังไม่หลุดพ้นย่อมหลุดพ้นอาสวะที่ยังไม่สิ้น ย่อมถึงความสิ้นไป หรือเธอย่อมได้บรรลุธรรมอันเกษมจากโยคะชั้นเยี่ยมที่ยังไม่ได้บรรลุ จบวิมุตติสูตรโยม เหตุให้บรรลุ ธรรมะ5อย่าง5ประการนะ อันนี้ก็เป็นสูตรแรกนะที่อาตมาอยากให้โยมฟัง เพื่อ ให้โยมรู้ว่าการที่บุคคลจะบรรลุ มรรคผลนิพพานได้เนี่ย จะมีเหตุไกลคืออะไรบ้างนะเหตุไกลก็คือมันจะมีเหตุไกลแล้วก็เหตุใกล้นะโยมนะ เหตุไกลเนี่ยอย่างการฟังธรรมะ ก็ดีการ แสดงธรรมะก็ดีการสาธยายท่องบนการพิจารณา หรือว่าการทำสมถกรรมฐานเนี่ยเป็นเหตุไกลส่วนเหตุใกล้จริงๆหมายถึงอริยมรรคนะโยมนะ อริยมรรคแม้บุคคลจะแสดงธรรมะ แม้บุคคลจะฟังธรรมะแล้วบรรลุเนี่ยขณะที่ ฟังธรรมะ บรรลุอริยมรรคก็จะเกิดขึ้น เนี่ยอริยมรรคเกิดขึ้นเป็นเหตุให้บรรลุ ถ้าอริยมรรคไม่เกิดก็ไม่บรรลุ คล้ายๆกับว่าอริยมรรคเกิดขึ้นเพราะอาศัยอะไร อริยมรรคเกิดขึ้นเพราะอาศัย การฟังธรรมะ อริยมรรคเกิดขึ้นเพราะอาศัยการแสดงธรรมะ เพราะอาศัย การสาธยายธรรมะเพราะอาศัยการตรึกธรรมะและก็อาศัยการเจริญกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่ง เนี่ย ตรงนี้ก็ คิดว่าญาติโยมคงเข้าใจนะโยมสำหรับสูตรนี้ ทีนี้มาดูอีกสูตรหนึ่งโยม อยู่ใน สังยุตตนิกายมหาวารวรรคเล่ม5ภาค1ก็คือเล่ม5ภาค1นะ หน้าที่62โยม ปาระสูตร ว่าด้วยธรรมเป็นเครื่องให้ถึงฝั่งวงเล็บนิพพานโยม สาวัตถีนิทาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรม8ประการนี้ ที่บุคคลสรรเสริญแล้ว กระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อถึงฝั่งคือนิพพาน ธรรม ที่มิใช่ฝั่ง ขออภัยนะ อ่านลัดไปนิดหนึ่งโยมนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรม8ประการนี้ที่บุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อ ถึงฝั่งคือนิพพาน จากที่มิใช่ฝั่งวงเล็บวัตตะนะวัตตะที่วัตตะคือท่ามกลางน้ำว่างั้นแต่โยมนะ ส่วนนิพพานคือฝั่งโน้น ธรรม8ประการเป็นไฉนคือความเห็นชอบ ไปยันใหญ่เลยโยมเนี่ย อาตมาทวนให้โยมนะโยมนะความเห็นชอบความดำริชอบ การพูดชอบ การทำการงานชอบเลี้ยงชีพชอบ มีความเพียรชอบ ระลึกชอบแล้วก็ ความตั้งใจมั่นชอบ ธรรม8ประการนี้แลที่บุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อถึงฝั่ง จากที่มิใช่ฝั่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าสุคตศาสดาครั้นตรัสไวยากรณภาสิทธินี้แล้วจึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า ในพวกมนุษย์ ชนที่ถึงฝั่งมีจำนวนน้อย ก็คือผู้ที่ถึงนิพพานมีน้อยมากนะ แต่หมู่สัตว์นอกนี้ ย่อมวิ่งไปตามฝั่งนั่นเอง ขึ้นฝั่งไม่ได้โยมนะลอยคออยู่บางคนก็จมลงไปตายนะ ก็คือวัฏฏะสงสารนั่นเอง ที่จริงท่านอุปมาไว้บุคคล4จำพวกนะโยมพระอรหันต์ขึ้นฝั่งนะ พระอนาคามีเนี่ยอยู่แตะฝั่งแล้วโยมแตะขอบฝั่งแล้ว ส่วนพระ สกทาคามีกำลังว่ายใกล้จะถึงฝั่งโยม ส่วนพระโสดาบันนั้น โผล่หัวขึ้นมามองเห็นฝั่งโยม ส่วนปุถุชนนั้นอยู่ท่ามกลางทะเลลึก มองไม่เห็นฝั่งเลยบางคนก็จมลงไปตายใต้ก้นทะเลนะ ตรงนี้ท่านอุปมาไว้ในสูตรนั้นก็คล้ายๆกับสูตรนี้โยม นะ ในพวกมนุษย์ชนที่ถึงฝั่งมีจำนวนน้อยแต่หมู่สัตว์นอกนี้ย่อมวิ่งไปตามฝั่งนั่นเอง ส่วนชนเหล่าใดประพฤติตาม ในธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสดีแล้ว ชนเหล่านั้นข้ามบ่วงมฤตยู ซึ่งข้ามได้แสนยาก ที่จะข้ามไปถึงฝั่งได้ บ่วงมฤตยูคือห้วงมหรรณพของวัฏสงสารโยม ยากที่จะไปถึงฝั่งคือนิพพานนะ บัณฑิตพึงละธรรมฝ่ายดำเสียธรรมฝ่ายดำก็คือตัณหาอวิชชา ความโกรธความโลภความหลงอิจฉาพยาบาท ธรรมฝ่ายอกุศลธรรมทั้งหมดนะโยมต้องละนะ จะเดินธรรมฝ่ายขาวธรรมฝ่ายขาวก็คือ บุญกุศลทุกอย่างจะเป็นทานศีลภาวนา เป็นต้นโยมบุญกิริยาวัตถุ10หรือมรรคมีองค์8นี่แหละเป็นธรรมฝ่ายขาว ออกจากความอาลัย คือกิเลสนะโยมนะกิเลสเป็นความอาลัยอย่างหนึ่งกามคุณ5ก็เป็นความอาลัยวัตตะก็เป็นความอาลัยโยม อาศัยธรรมอันไม่มีความอาลัยแล้วก็คือพระนิพพานนะโยมไม่มีความอาลัยพึงละกามเสีย เป็นผู้ไม่มีกิเลสเป็นเครื่องกังวลปรารถนาความยินดีในวิเวก ที่สัตว์ยินดีได้ยากวิเวกในที่นี้หมายถึงพระนิพพานเลย ซึ่งสัตว์โลกยินดีได้ยากเหลือเกินโยมขณะพระพุทธเจ้านิพพาน ไปแล้วเนี่ยมาประกาศพระพุทธศาสนาไม่รู้กี่ล้านพระองค์แล้วนะ ชนเหล่านั้นก็ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารเนี่ยก็แสดงว่า สัตว์โลกนั้นยินดีพระนิพพานได้โดยยากโยม บัณฑิตพึงยังตนให้ผ่องแผ้วจากเครื่องเศร้าหมองของจิต ชนเหล่าใด อบรมจิตดีแล้วโดยชอบ ในองค์เป็นเหตุให้ตรัสรู้ก็คือองค์มรรคนั่นเองนะองค์มรรค หรือว่าโพชฌงค์ก็ได้โยมนะ แต่ว่าในที่นี้หมายเอาองค์มรรคซึ่ง เป็นองค์โดยชอบที่จะให้ตรัสรู้ ไม่ถือมั่น ยินดีแล้วในความสละคืน คือไม่ถือมั่นด้วยตัณหามานะทิฏฐิ คนที่ถือมั่นด้วยตัณหาก็ถือมั่นว่านั่นของเรา ถือมั่นด้วยมานะก็เราเป็นนั่นถือมั่นด้วยทิฏฐิก็คือว่านั่นเป็นสัตว์เป็นตัวตน เป็นอัตตาตัวตนของเรานะ ถ้าไม่ถือมั่นก็ละตัณหาไม่ยึดว่าเป็นของเรา ไม่ยึดว่าเราเป็น ไม่ยึดว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเรียกว่าไม่ยึดมั่นด้วยตัณหามานะทิฏฐิ ยินดีแล้วในความสละคืน สละคืนคือปล่อยวาง ความถือมั่นนะสละคืนความถือมั่น ชนเหล่านั้นเป็นผู้สิ้นอาสวะหมดกิเลสมีความรุ่งเรืองปรินิพพานแล้วในโลกนี้ จบโยม ปาระสูตรที่4ในสังยุตตนิกาย มหาวารวรรคเล่ม5ภาค1หน้าที่62 63โยม ที่จริงมหาวารวรรคเนี่ยจะมีอยู่2เล่มนะคือเล่ม5ภาค1กับภาค2ถ้าภาค1นี้ก็จะเป็นเล่มที่31โยม ภาค2ก็จะเป็นเล่มที่32โดยมากอาตมาจะนำเล่มที่31นี้เป็นลำดับเล่ม แต่5ภาค1นั้นท่านหมายเอาลำดับในสังยุตตนิกายเพราะว่าสังยุตตนิกายจะมีอยู่5เล่มโยม มหาวรรคนี้จะเป็นเล่มที่5และเล่ม5นั้นก็จะมี2เล่มคือ5ภาค1กับ5ภาค2นะอันนี้ก็เป็นเรื่องลำดับ ของพระไตรปิฎก ญาติโยมก็ฟังเอาเนื้อความของพระธรรมที่พระองค์ทรงตรัส ในเรื่องของ พระนิพพานนะโยมนะที่อาตมา นำอ่านให้โยมฟังในสูตรนี้ก็เพื่อให้เห็น ว่าอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8นั้นเป็นหนทางให้เข้าถึงพระนิพพานที่พระองค์ทรงเชิญชวนให้ พุทธบริษัทได้ปฏิบัตินะก็จบไว้ที่เพียงเท่านี้สำหรับสูตรนี้คือมรรคเป็นหนทางให้เข้าถึงฝั่งโยม ต่อมาฟังอีกสูตรหนึ่งนะ ปฐมสามัญญสูตรโยม ว่าด้วยสามัญญะและสามัญญผล สาวัตถีนิทานคือพระองค์ทรงประทับอยู่ที่พระเชตวันนะ พระองค์ทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงสามัญญะ ความเป็นสมณะ และสามัญญผลผลแห่งความเป็นสมณะ แก่เธอทั้งหลายเธอทั้งหลายจงฟังเรื่องนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็สามัญญะเป็นไฉน อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8คือความเห็นชอบไปยันใหญ่เลย ความตั้งใจชอบนี้เรียกว่าสามัญญะ สามัญญะคือว่าข้อปฏิบัติ ที่เป็นสามัญสำหรับพระภิกษุสมณะที่เข้ามาบวชในพระศาสนานี้ต้องมีสามัญญะ คือความเสมอภาคกันโยม ที่จะต้องปฏิบัติในอริยมรรคมีองค์8นะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็สามัญญผลเป็นไฉนคือโสดาปัตติผลสกทาคามิผลอนาคามิผลอรหัตผล นี้เรียกว่าสามัญญผลผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติในสามัญญะโยม นะมองอีกทีหนึ่งก็คือว่า อริยมรรคมีองค์8เนี่ยเป็นสามัญญะคือมรรค4นะ ส่วนสามัญญผล ก็คือผล4โยม มรรค4เป็นสามัญญะด้วย ผล4ก็เป็นสามัญญผลนะที่จริงตรงนี้ก็ เป็นสูตรที่ สนับสนุนการเจริญ อริยมรรคมีองค์8นะโยม ทีนี้ อีกสูตรหนึ่งโยมนะ มรรค8เรียกว่าพรหมจรรย์สาวัตถีนิทานเหมือนกันโยมครั้งนั้นแลภิกษุรูปหนึ่ง เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญที่เรียกว่าพรหมจรรย์พรหมจรรย์ดังนี้ ก็พรหมจรรย์เป็นไฉน ที่สุดแห่งพรหมจรรย์เป็นไฉน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุ อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8คือสัมมาทิฏฐิไปยันใหญ่ สัมมาสมาธินี้แลเป็นพรหมจรรย์ ความสิ้นราคะความสิ้นโทสะความสิ้นโมหะนี้เป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ เมื่อเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8แล้วก็ถือว่าประพฤติพรหมจรรย์ เมื่อประพฤติพรหมจรรย์สมบูรณ์ก็ละราคะโทสะโมหะได้นะ จบโยมปฐมภิกขุสูตรว่าด้วยมรรค8เรียกว่า พรหมจรรย์ เอาละโยมวันนี้เวลาก็หมดลงอีกแล้วนะอาตมาได้นำ พระสูตรที่พระองค์ทรงแสดงเกี่ยวกับ อริยมรรคมีองค์8นะซึ่งถือว่าเป็นข้อปฏิบัติ ให้เข้าถึงความดับทุกข์ อ่านให้ญาติโยมฟังพอเป็นเบื้องต้นก่อนนะสำหรับในวันนี้ เดี๋ยวญาติโยมติดตามรับฟังเรื่องของอริยมรรคมีองค์8ในสูตรอื่นๆในวันต่อไปนะ อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร